ตามไปดูวิธีการกำจัดข้าวดีดข้าวเด้ง ที่อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี ด้วยการล่อข้าวดีดให้ขึ้นก่อน จากนั้นปั่นด้วยโรตารี่ ตามด้วยการฉีดพ่นสารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์หมักไว้ 7 วัน
ครับผมนารวยเกษตรแฮปปี้นะครับ วันนี้มาดูแปลงนาของลุงศักดิ์อยู่ที่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีนะครับ ลุงศักดิ์ได้ ล่อข้าวดีดมันขึ้นมาแล้ว ตอนนี้ข้าวดีดขึ้นมาแล้วนะครับ ข้าวดีดมันขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวจะปั่นด้วยโรตารี่หลังจากเนี้ย เดี๋ยวพรุ่งนี้นะพรุ่งนี้มะรืนนี้นะ ลุงศักดิ์ปั่นด้วยโรตารี่เลย <laughs> ปั่นด้วยโรตารี่เลย แล้วก็ เอาน้ำขลุกขลิกแล้วก็ ฉีดพ่นด้วยเทนเดอร์ ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะกำจัดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับ แล้วหลังจากนั้นนะ หลังจากหมักไว้สัก7 วันนะ แล้วก็ปั่นอีกรอบหนึ่งให้พวกข้าวดีดที่มันฝังอยู่ใต้ดินลึกๆนะฮะแล้วให้มัน ลอยฟ่องขึ้นมาเลยนะครับเป็นน้ำนมเป็นเม็ดลีบไปเลยนะครับ แล้วหลังจาก นั้นก็ หมักต่อไว้อีกสัก3-5 วันนะรวมแล้วประมาณ10 ถึง 12 วันประมาณเนี้ยนะ แล้วพวกข้าวดีดพวกเนี้ยมันก็จะ หายไปจากนาลุงศักดิ์เลย นะครับเดี๋ยวสัปดาห์หน้าวันอาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมจะมาตามอีกรอบหนึ่ง ว่าจะเป็นยังไงนะครับ นาลุงศักดิ์ปีทั้งหมด36 ไร่นะครับนู่นไปถึงนู่นเลยนะครับ มีบ้านทรงไทยด้วยนะครับ ตรงนี้ มีคลองด้วยมีคลองส่งน้ำด้วย นี่คลองด้วย ทำเลดีมาก นะฮะติดถนนเลย อันนั้นบ้านลุงศักดิ์ นะครับ อันนี้เป็นแปลงนาสาธิต <laughs> นะครับลุงศักดิ์สั่งเทนเดอร์ ไปเรียบร้อยแล้วสั่งมาลองดูก่อน4 ขวดนะครับ สั่งปุ๋ยใบหยกไปแล้ว26 กระสอบนะครับ วันนี้ก็สั่งกิ่งทองมาด้วยนะครับครบเลย3 เกลอนะครับ เป็นแปลงนาสาธิต36 ไร่ของลุงศักดิ์นะครับนี่ลุงศักดิ์ยกมือบ๊ายบายนะ ยกมือทักทายพี่น้องหน่อย <laughs> โอเค ผมนารวยเกษตรแฮปปี้รายงานจากอำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานีครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ